สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสจ้า พี่น้อง มื้อนี้มาตลาดนาเกลือจ้า ฮ้อนแฮงจ้า ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง มาซื้อกุ้ง ซื้อหมึก ซื้อของทะเลนะจ๊ะ หอยจ้า หอย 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 ฮ้อนแฮงพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้ย ตับสิแตกจ้า เข้ามาในตลาดเจอกุ้งนะจ๊ะ กุ้งลายเสือ กุ้ง เอิ้นกุ้งอะไรนะ ใครรู้บอกหน่อยสิ บอกหน่อย บอกหน่อย กุ้งลายเสือ อันนี้โลละ 1,200 นะจ๊ะ พี่น้องป้องปาย อันนี้ 1,500 จ้า น่าสน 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 สองตัวแหม ตัวละบ่ ตัวละ 1,500 บ่ อันเนี้ยตัวละ 300 สองตัว 500 เด้อพี่น้อง ข่อยกะสนอยู่ สาข่อยกะสน เอาสักสองตัวนะ ซาซิมิจ้า บ่เคยกินเนาะ ก็ลองเบิ่ง ต่อมานะจ๊ะพี่น้อง ก็จะเป็นกุ้ง อิหยังเขาเอิ้นหอยอิหยังก็ ก็สิเอาหอยแครง 1 โลนะคะ บ่ต้องเอาหลาย ทีนี้พอมาซื้อหอย